แต่เราจะต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันพร้อม support กันในในความเหมาะสมนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะหากมีบอนใดที่ผิดพลาดหรือสิ่งใดที่มันบ่ถือมองใดได้บาดหมางกันที่ผ่านมาผมก็ขอโทษนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนได้กลับมาร่วมกันอีกคือเก่าปีหน้าหนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยซึ่งตอนนี้ทุกๆฝ่ายก็เตรียมความพร้อมกันพอสมควรด้านชุดด้านเวทีแสงสีเสียงนะฮะสุดท้ายนี่เฮาแสดงมือปิดฤดูกาลวันที่แปดมิถุนายนแล้วก็ขอให้พวกเฮาเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้มีพลังหลายๆมีกำลังใจล้นๆในมือปิดฤดูกาลให้โศกให้หมานเก็บแห้งกลับขึ้นไปสู่อ้อมกอดของพ่อของแม่
สาธ
ไปซอยเวียกซอยงานอยู่ทั้งบ้านนะฮะแล้วก็ขอให้เก็บแห้งหลายๆแล้วก็กลับขึ้นมามาสู่กันต่อในปีที่สิบมาพิสูจน์กันต่อในปีที่สิบนะครับขอให้สมปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้บ่ให้มีอุปสรรคให้มีคนหักคนเมตตาหูแจ้งตาใสไปไกลไปไกลตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้มีเงินหลายๆขอให้สมหวังในความรักขอให้อย่าถือตัวเด้อ
ุ ฮ่าฮ่า
จากมื้อนี้เป็นต้นไปผู้ใดหูซื้อว่าเจ้าของอกหักนี่ให้เศร้าซะ
โอ้เมื่อยเถอะเนาะ
นะครับ เอาให้ฟังเสียงคุณแอนอรดีน้อยหนึ่งครับ
จ้า
ให้ร้องเพลงบอก
<laughs>
ค่ะก่อน
เมื่อนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเต็มที่ครับเอาแบบสุขอีหลีเด้อ
จ้า
บ่ต้องเก๊กบ่ต้องฟอร์มบ่ต้องคิดว่าเจ้าของสวย
เออ เลิศ
วันนี้ขอให้เป็นวันของทุกๆคนนะฮะเราปล่อยมาเต็มที่สิบ่มีเรื่องดราม่าสิบ่เว้าเรื่องซีเรียสอีหยังทั้งสิ้นห้ามไห้ใส่กันเด้อเล็กนี่ละมันมากไปล่ะคันเมาเราไห้เด้ซุมนิสัยจังซี่ ห้ามไห้ใส่กันเด้อ
เออห้ามให้นะ
นะครับเดี๋ยวมีซองแดงนะครับอันนี้ให้เป็นค่ารถกลับมาบ่แม่นบ่แม่นค่ารถส่งเมื่อบานเด้เป็นค่ารถให้พวกเรากลับมาส่วนกำหนดการของเราวันที่เจ็ดออกงานวันที่แปดปิดฤดูกาลวันที่เก้าตอนเช้าเราส่งชุดนะครับแล้วก็รับเงินประกันไปนะครับ
ค่ะ